วันนี้เป็นวันที่ดีงามอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด สมุทรสงครามนะครับท่านมีดำริ ที่จะร่วมกันกับ ชมรมฟุตบอล ของสมุทรสงคราม ซึ่งตัวกับผมเองนั้นเนี่ยอยู่กรรมาธิการการกีฬาของวุฒิสภานะครับ ได้เห็น ความดีงามในจุดนี้ ในการคิดริเริ่มในการที่เราจะมี รถตุ๊กๆรถขนม ปันสุขนะครับรถตุ๊กๆปันสุข จะนำขนม ไปแจกจ่ายตามตอกซอกซอยที่รถใหญ่เข้าไม่ถึง ไปให้กับพวกเด็กๆเล็กๆที่เขาเวลานี้กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ก็เมื่อวานก่อนหน้านั้นก็มีการดำเนินการโครงการไปก่อนแล้วซึ่งเป็นความเสียสละของจิตอาสาของ สมาชิกในชมรมฟุตบอลของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ สิ่งต่างเหล่านี้เป็นความดีงามมาก จึงอยากจะเชิญชวนให้คนที่มีจิตเมตตาจิตอาสานะครับมาร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามในการที่ทำโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ
น้ำไปบ้านเราแพ็คเลยก็ได้ครับ
น้ำบ้านละแพ็คเลย
หยิบเลือกดูเลย
หยิบเลย
เนี่ย
คนละอย่างสองอย่างหยิบไปเลย เอาอะไรหยิบเลย
นี่ไงลูกเอา หยิบเลย
คนละอย่างสองอย่างจะกินอะไรให้หยิบไป น้ำไปด้วย เอาคนละอย่างสองอย่างน้ำเอาไปได้เลยน้ำเนิ้ม
ดูขนมหยิบไปเลยพี่
เอาตรงไหน เอาเด็กๆอะ เนี่ย
ยกน้ำไปเลยบ้านเราแพ็คไป
โอเค
มาเอาของอย่ามองมา
มาเลยมาเลย
เนี่ยใส่หน้ากากให้รู้ไหมเนี่ยใครเนี่ย
ผู้ชาย ทีแรกไม่รู้
หยิบเลยหยิบเลยเอาอะไรอย่างสองอย่างมาเลยครับ ใส่แมส
เอาไปให้เขาไหม อะไรหยิบเลยลูกหยิบเลย เอาไปให้เด็กไปให้เด็ก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับดีครับดีครับ นั่นแหละยกไปให้เด็กเลยทั้งแผงนะ
หยิบเลยเลือกไป3-4 ห่อป้า